สวัสดี ยามค่ำจ้า เจอกับพี่นุชก่อนนอนเหมือนเคยนะคะ เซต หน้าใส ยามค่ำคืนนะ เมื่อเช้าพี่นุชทำคลิป หน้าใสที่ทาตอนเช้าไปแล้วนะคะ ยามค่ำคืน เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนแค่ตอนท้ายจากกันแดดเป็นขมิ้นเท่านั้นเอง หลังจากที่เราอาบน้ำล้างหน้าด้วยสบู่ตัวนี้แล้วนะคะ สบู่ตัวนี้ ล้างเครื่องสำอางได้ คนเป็นสิวใช้ดีมาก สิวแห้ง สิวยุบไวมากเลยนะคะ แล้วก็คนเป็นฝ้ากระก็ช่วยทำให้ฝ้ากระจางลงได้ด้วยนะคะ รวมถึง สิวลำตัวทำให้ผิวกระจ่างใสด้วย 1 ก้อนคุ้มมากๆเลยนะคะ ก้อนใหญ่ปริมาณ 120 กรัมนะคะ นี่ใช้แทนรีมูเวอร์ได้เลยนะ หลังจากที่เราซับหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วย DW Snow Serum ค่ะ เหมือนเดิม ลงไป 3 หยดนะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้า นวดวนๆๆนะคะ ใครชอบฉ่ำๆก็เติมเยอะๆได้เลยจ้ะ ไม่เหนียวไม่มันนะคะ ทาปุ๊บซึมปั๊บนะคะ
จิ๋วชอบจิ๋ว มึงค่อยเอาหน้ามึงเข้ามาด้วย
นี่ดู พอทาแล้วหน้ามันก็จะฉ่ำๆนะคะ ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมลูบคอด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือที่มันติดมือเราเราก็ลูบคอด้วยนะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย ไข่มุกผสมบัวหิมะของเรา นี่ดู เนื้อครีมของแท้นะคะ คุณภาพเน้นๆ คุณภาพว่าซั่น คุณภาพเน้นๆเนี่ยพอเกลี่ยปุ๊บ ซึมลงสู่ผิวเลยนะคะ ไม่เหลือเป็นคราบแป้งคราบขาว เนื้อครีมนะ ลักษณะของเนื้อครีมที่อยู่ในกระปุกเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบแน่นๆเลยนะคะ เนื้อแบบแน่นๆเลย ไม่เหลวเป็นโลชั่นนะคะ แต่ความเนื้อแน่นเนี่ย แต่เวลาพอเราลงสู่ผิวเนี่ย เราทาลงผิวเนี่ย เกลี่ยปุ๊บซึมเลยเห็นไหมคะ ตบตบตบนิดนึงกระตุ้น ปลุกผิวให้ตื่น ตบเลยมาที่คอที่บ่าที่ไหล่ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วขอแวะข้างทาง ทาปากก่อนปากตึงๆ อ่ะแล้วก็ตบท้ายนะคะ ถ้าเป็นกลางวันเราก็จะตบท้ายด้วยครีมกันแดดใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นกลางคืนเราก็ตบท้ายด้วยขมิ้นนะ จริงๆเนี่ยขมิ้นตัวเนี้ยมีบางคนถามพี่นุชว่าใช้กลางวันได้ไหม จริงๆแล้วอ่ะมันใช้ได้มันทาได้ แต่ด้วย texture เนื้อของเขาเนี่ย ก็คือมันจะมีความเหลืองของขมิ้น แต่ถ้าลงบางๆ ถ้าใครอยากที่จะทากลางวันก็ทาได้นะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะลงบางๆให้ดู ถ้าลงบางๆมันก็จะ ไม่ได้เหลืองมาก มีความเหลืองนิดหน่อย เห็นไหมคะ ไม่ได้เหลืองมากเท่าไหร่ เหลืองนิดหน่อย ถ้าใครชอบที่จะทากลางวันก็ทาได้ แต่บอกก่อนว่า ตัวเนื้อขมิ้นเนี่ย มันจะเหนียวกว่าไข่มุกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่พี่นุชก็จะแนะนำว่าให้ทาเฉพาะก่อนนอนเป็นตัวปิดท้ายเหมือน sleeping mask ก็พอแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากทากลางวัน ใจร้อนอยากให้แบบ หน้าขาวไว รอยสิวรอยแดงรอยดำจางไวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็สามารถที่จะใช้เนี่ยถ้าทาบางๆ ก็จะไม่ได้เหลืองมากเห็นไหมคะ แต่ถ้า สำหรับพี่นุชก็คือพี่นุชจะทาแบบ เหมือน sleeping mask เลยก็คือจะทาค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลังจากที่ทาไปแล้วรอบหนึ่งก็จะมาเน้นย้ำตรงจุดที่เรามีปัญหา รอยแดงรอยดำรอยฝ้ารอยกระนะคะก็เน้นย้ำตรงจุดนั้นอีกรอบหนึ่ง เนี่ยอย่าง สมมุติว่าพี่นุชมีเนี่ยไม่ใช่สมมุติเนี่ยพี่นุชมีรอยกระตรงนี้ใช่ไหมพี่นุชก็จะมาเน้นวน เน้นตรงนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อทำให้มันค่อยๆจางลงไปนะคะ เรียบร้อย สำหรับเซตหน้าใสนะคะเซตหน้าใสจากปกติเนี่ยอยู่ที่ราคา779 บาทนะ ตอนนี้มีโปร 5 ชิ้นนี้นะคะ5 ชิ้นนี้ สบู่ล้างหน้านะคะแล้วก็เซรั่ม DW เซรั่มเซรั่มหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าใสนะคะแล้วก็ไข่มุกผสมบัวหิมะขมิ้นไพรผสมบัวหิมะแล้วก็กันแดดนะ ตอนนี้นะคะมีโปร 5 ชิ้นนี้แค่540 บาทนะคะจากปกติ779 บาทเลยนะใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนกลางวันทายังไงพี่นุชทำคลิปไปแล้วกลางคืนก็คือทาตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ และตบท้ายก่อนนอน บำรุงจากภายในนะคะให้ผิวกระจ่างใสทั่วเรือนร่างและ อายุ 40 กว่าอย่างพี่นุชนะคะทานเพื่อบำรุงเล็บ บำรุงฟันบำรุงผม บำรุง เขาเรียกว่าอะไรนะตามข้อต่างๆนะคะลดอาการปวดตามข้อต่างๆได้นะคะช่วยเพิ่มคอลลาเจนให้ข้อเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีก็ลดอาการปวดได้นะ ตัวนี้นอกจากจะเป็นคอลลาเจนแล้วก็จะมีวิตามินซีด้วยนะคะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วย350 บาททานได้1เดือนก็คือมี60 เม็ดนะคะทานวันละ2เม็ดก่อนนอน คุ้มมากๆเพื่อ สุขภาพร่างกายแล้วก็ความสวยความงามได้ด้วย ครบจบใน1กระปุกนะคะ แล้วก็นอนได้ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะทำให้เราหน้าเด็กได้ง่ายๆนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วฝันดีทุกบ้านเลยนะคะ เหมือนเดิม ใครกดติดตามกด Subscribe ขอให้รวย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 